สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเรา The Avenger ครับผม กับรายการ
ครับ คิกกันลอด
ครับผมตีกะร้อนนะฮะ <laughs> ลืมผมลืม
ทำไมพูดคนเดียวอ่ะ
นี่เป็นรายการ Trick เล็กๆในเกม Lost Saga นะครับผม
ครับ
อันนี้เป็น episode สองกันแล้วนะฮะ
อ่า
มารวดเร็วทันใจนะฮะ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกียร์หมวกนี้ครับหมวกที่เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะหมวกกับหมวก Steel Helmet ครับผม หรือว่า Steel World System นั่นเองนะนี่หมวกนี้นะ
ครับ
หมวกนี้เราจะพูดถึงเมื่อเราโดนเนี่ย เมื่อเราเป็นคนโดนนะ ข้อควรระวังของหมวกนี้ก็คือห้ามใช้หมวกเทนะฮะ
ห้ามกดหมูเคค้างไว้
อันนี้ ใช่ห้ามกดหมวกเทค้างไว้นะ อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าไม่ใช้หมวกเท
อ๋ออันนี้คือกดไหม
ไม่กดไม่กดไม่กด
อ๋อไม่กดนะ
ถ้าไม่กดเนี่ยมันจะมีแรงความโจมตีมันจะแรงแค่นี้เอง เนี่ยเลือดมันจะลดแค่นี้เองครับ
โอเค ผม
แต่ถ้าคุณใช้เอ้ยถ้าคุณกดหมวกเทด้วยนะ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะ
ตามไปนะ เอาตกอีก
อ่ะโหตกด้วยนะ โอเคมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเรากดหมวกเทระหว่างที่เราโดน skill เนี่ย มันจะเป็นยังไงเลือดจะลดไปขนาดไหนนะ นี่ นี่
โอ้โห
นี่ครับ <laughs> ครึ่งหลอดนะเพราะฉะนั้นถ้าโดนหมวกนี้
หาย ครึ่งหลอดนะ
ข้อควรระวังเลยก็คือห้ามใส่หมวกได้ห้ามกดหมวกเทนะถ้าโดน skill นี้
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราเป็นคนใช้เนี่ย เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ
นะ
สามารถทำให้คู่ต่อสู้แบบ เด้งเด้งเด้งแบบใส่หมวกเทได้โดยการพ่นไฟหรือว่าใช้มาเฟียยิง
เพิ่มความแรงนะผม
เนี่ยเพิ่มความแรงโดยการถ้าเราเป็นคนใช้นะเนี่ย
อ่าถ้าเราเป็นหัวหน้าไม่ไม่เป็นคนใช้แล้วเราเป็นหัวหน้าแทนเป็นไง
<laughs> ไม่ใช่ดิคุณเล่นมุกอะไรของคุณเนี่ย โอเคถ้าเราใช้เป็นทีมนะเราสามารถให้เพื่อนเนี่ยช่วยเสริม damage เรานะโดยการพ่นไฟได้หรือว่ายิงปืนมาเฟียได้นะ โอเคเรามาชมกัน ยัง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  ใจเย็นสิคุณ เดี๋ยวขยับมาหน่อย ดูนะ เนี่ย เลือดคู่ต่อสู้จะเลือดลดเยอะมากนะถ้าเขาเรียกว่าอะไรเลือดร่วมร่วมกันเสริม
โอ้
damage เข้าไปนะ
ครับผมถือว่าโกงนะ
ใช้มา ใช่ใช้มาเฟียยิงใช้พ่นพิษก็ได้นะหรือว่าใช้พ่นไฟก็ได้นะ
ครับผม
โอเคฮะก็จบลงสำหรับ Trick กับ Lost ใน episode สองนะ
ครับ
ก็พบกับพวกเรา trick เล็กๆใน Lost Saga อย่างนี้นะฮะใน episode ต่อๆไปนะ ตรงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ